ครับผม สวัสดีครับช่องเกษตรตามฝันนะครับ ครับวันนี้ก็ พบพ้อกันที่เก่ากับเรื่องราวเกษตรกรบ้านเฮานะครับ ครับวันนี้พามาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนนกนะครับหรือว่าต้นทุเรียนป่านะครับ ที่ผมได้ถ่ายทำก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือ อ่า ได้สั่งมาทางภาคใต้นะครับแล้วมาปลูกใส่เข่งไว้นะครับ กะ ตอนนี้ลักษณะต้นนะครับกะ โดยรวมๆก็มีการแตกยอดนะครับแตกยอดอ่อนได้ดีนะครับ ครับก็ยังสดชื่นดีนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกแล้วก็บ่ได้มุงสแลนนะครับก็คือ ปล่อยเขาให้ชินกับธรรมชาติแถวบ้านเฮานะครับ นี่ครับ มีอยู่สี่ต้นครับ แต่ละต้นก็มีการแตกยอดนะครับ ครับผม พอดีนะครับได้ไปเห็นต้นทุเรียนนะครับสามต้นร้อยนะครับ ผมเลยมาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ ก็เลยว่าจะขยายเพิ่มในปีนี้นะครับการปลูกทุเรียนนะครับ ผมก็บ่อยากใส่ต้นใหญ่นะครับ เพราะว่าก็ทุกท่านก็น่าจะรู้ว่าต้นใหญ่มันแพงนะครับ ต้นละสามสิบห้าบาทนะครับ ครับต่อได้สามต้นร้อยหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบเซนนะครับ ครับต้น เสียบ ยอดมาเรียบร้อยนะครับมาจากชุมพรนะครับ ก็เลย อ่าซื้อมานะครับ ห้าสิบต้นนะครับผมว่าจะมา ลองปลูกเบิ้งนะครับ ก็จะปลูก เพิ่มนะครับจาก มีต้นหนึ่งนะครับผมก็จะลองปลูกเบิ้งนะครับ นี่ครับ ไปเห็นแล้วก็ ต้นมันสวยดีนะครับ ครับผมก็เลือก โคนต้นที่ตรงแน่นะครับโคนต้นใหญ่ๆนะครับนี่ครับ ก็เห็นแล้วก็สวยถูกใจนะครับก็เลยลองซื้อมาเบิ่งนะครับ ห้าสิบต้นได้แถมอีกห้าต้นนะครับ นี่ครับ พ่อค้าขายให้บ่แพงนะครับ หรือว่ากระแสทุเรียนลดลงผมกับบ่ฮู้จักคือกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เล่นไม้ประดับกันนะครับกล้วยด่าง พวกบอนสีพวก อ่า ยังล่ะหลายๆอย่างที่เขาเจ้ากำลังฮิตกันตอนนี้ ไม้ประดับนะครับ ก็เลยว่าจะลองมาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ให้มันชินกับธรรมชาติจักหน่อยก่อนนะครับแล้วก็จะได้เตรียมพื้นที่ปลูกนะครับ ก็ลองต้นรุ่นนี้เบิ่งนะครับ คันตายก็บ่เป็นหยังครับตายเขาก็ปลูกใหม่ได้นะครับ ครับมีต้นสูงกว่าหมู่ต้นนี้ร้อยหนึ่งนะครับ ครับ นี่ครับห้าสิบต้น เพิ่งเอามาใหม่ๆนะครับ ก็ ต่อจากนี้ไปก็จะได้เตรียมพื้นที่ปลูกนะครับ รอบๆสระนะครับเพราะว่า อ่า เป็นนานะครับ เป็นพื้นที่นาส่วนไหลนะครับแล้วก็ นี่ครับต้นลอยหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็งามนะครับกิ่งกระโดงนะครับ ตรงดีนะครับก็เลย ลองมาเบิ้งนะครับ นี่ครับ ขนลงรถไว้นะครับผมก็มาพักไว้ข้างๆต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่ครับ ก็มีต้น ลองกองตันยงนะครับ ต้นละร้อยให้กันนะครับลองกองตันยง ลองมาปลูกเบื้องสามต้นนะครับ กะบ่ฮู้ว่าจะปลูกได้บ่คือกันกับทุเรียนนะครับ ก็อยากทดลองเบิ่งนะครับ ว่า อีสานเฮาปลูกได้บ่นะครับ ปลูกแล้วก็จะเห็นผลผลิตบ่นะครับคือจังทางภาคใต้เขาเจ้าบ่นะครับ ก็หลายพื้นที่แล้วนะครับที่ภาคอีสานที่เขาปลูกทุเรียนได้นะครับ ก็ได้ผลผลิตกันแล้วนะครับชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์นะครับ แต่ทางขอนแก่นนะครับทางบ้านผมนี่สีชมพูนี่ ยังบ่ทันได้มีนะครับ นี่ครับต้นที่ผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ สองปีกว่านะครับแต่ว่าโดนพายุเข้าไปช่วงนึงนะครับ <laughs> เป็นส้มๆนะครับ กะ ยังรอดอยู่นะครับ ก็มีใบร่วงบ้างนะครับพอดีฝนตก แดดบ่ออกหลายมือนะครับ อาจจะปรับตัวบ่ทันนะครับเรื่องพายุมานะครับเมื่อกี้นี่ ทั้งลมนะครับ แล้วก็ฝนตกนะครับแดดบ่ออกนะครับ ครับก็มีต้นเดียวก็เลยว่าจะปลูกเพิ่มนะครับ ครับ กา ต่อไปนะครับผมก็จะลองอัปเดตให้เบิ่งนะครับ กะถ่ายทำให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับแต่ว่าก็บ่ได้สอนนะครับ คลิปผมผมทำขึ้นมาเพื่อ บางท่านอาจจะใช้แนวทาง โอเคครับ